สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่บอยอยู่กับพี่เอ็ดดี้นะคะคนนี้คือหนึ่งในสิ่งที่คิดว่าเป็น เรื่องราวดีๆและตำนานที่ควรจะชวนมาคุยพี่เอ็ดดี้เป็นคนไทยแล้วก็ภาพนิ่งที่ทุกคนเห็นสวยๆ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลตั้งแต่โอลิมปิกที่โตเกียว การแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวอลเลย์บอลในเอเชียเนี่ยพี่เอ็ดดี้คือคนไทยที่ ได้รับความไว้วางใจนะพี่
ครับ
ที่เข้าไปถ่ายมันเข้าไปถ่ายงานระดับโลกที่เป็น world class วอลเลย์บอลได้ยังไงคะ มันเริ่มต้นยังไงคะ
ก็ที่ เริ่มต้นก็คือเมื่อก่อนเราอยู่แกรนด์สปอร์ตอะนะ
อ๋ออยู่แกรนด์สปอร์ตมาก่อน
แต่นี้ early retire ละ
แกรนด์สปอร์ตทำอะไรอ่ะ
ก็เป็นเสื้อผ้ากีฬา
ไม่ใช่ตัวพี่ทำหน้าที่อะไรอยู่แกรนด์สปอร์ต
แบรนด์ไทย อ๋ออยู่ PR อยู่ PR แล้วก็ Market
อ๋อก็อยู่ในแวดวงล่ะ
PR แล้วก็ Marketing อะไรพวกนี้ครับ
อ้าวแต่ว่าก็ถ่ายรูปตั้งแต่เด็กเลย
ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปจริงๆก็เรียนนิเทศแหละมันได้ความรู้มาจาก
อ๋อ
นิเทศ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสมมติเป็นอยู่ในสายข่าวอยู่สายการตลาดก็ถ่ายรูปวอลเลย์บอลจริงๆถ่ายกีฬาแกรนด์สปอร์ตเขาก็ดูแลกีฬาหลายชนิดนะ
บริษัท ใช่เวล ใช่ใช่ก็สนับสนุนคณะกรรมการโอลิมปิก สนับสนุนของสมาคมวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหลายกีฬาพี่ก็พูดง่ายๆว่าก็ถ่ายกีฬามาตลอด
ใช่แล้วบังเอิญเนี่ยก็คือว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลเราทางแซนสปอร์ตเนี่ยก็เป็นสนับสนุนใช่ไหม
อืม อืม
ก็เสื้อผ้าเราก็มีโอกาสได้ไปถ่ายกีฬาวอลเลย์บอลอะไรต่างๆนานาตอนนี้ก็เลยมีโอกาสเข้าไป
อ๋อ อ่
ไปขอผู้ใหญ่อาจารย์ธลิตเนาะเออผมอยากถ่ายวอลเลย์บอลครับอะไรอย่างเงี้ยเผอิญ
อืม อืม อืม
AVC
อ่ะ
Headquarter มาตั้งที่เมืองไทยเมื่อ8ปีที่แล้วสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย
ABC เอ เอเชียก็คืออยู่ที่กกท
อ่าใช่เราก็มีโอกาสได้ไป ทำงานที่นั่นโดยที่อาจารย์ชลิตเปิดโอกาสให้
จากนั้นมาก็เห็นฝีมือจริงๆต้องใช้คำนี้ว่า ช่างภาพประจำงานวอลเลย์บอลในโลกนี้เนี่ยน่าจะมีไม่กี่คนถูกไหมครับพี่มีกี่คน ถ้านับพี่แล้วมีกี่คน
คือถ้าในเอเชียนะเอเชียภาคนี้ก็มีสองคนมีญี่ปุ่นกับพี่คนไทย
อ่า ฮะ ในเอเชียมีแค่สองคนเหรอคะ
ในโซนเอเชียนะอย่าง VNL ฟิลิปปินส์ปีนี้เนี่ยประเภทชายเนี่ย
อ่า อ่า
ก็คนญี่ปุ่นก็ไป
ญี่ปุ่นไปถ่าย
ใช่เพราะว่ามันตรงกับ
ชนกัน สนามชนกัน
VNL final ที่กรุงเทพ
อ่าโอ้ก็แปลว่า
อ่า
เราได้รับความไว้วางใจจากฝีมือที่ถ่ายจากโอกาสที่ถ่ายเล็กๆก่อนความยากบอยว่ามันยากตรงนี้นะพี่จังหวะเพราะว่า กีฬาเนี่ยเวลาถ่ายมันอยู่ที่ความเร็ว
อืม ใช่
แล้วก็ต้องรู้จักวิธีแล้วก็เข้าใจเกมว่าจะถ่ายตรงไหนซึ่งพี่เอ็ดดี้นี่ภาพมันออกมาสวยมาก
อืม
มันยังไงประสบมัน ง่ายๆเราจะถ่ายยังไงวอลเลย์บอลนี่ peak มันมีอะไรกระโดดเสิร์ฟกระโดดบล็อก
อ่า
กระโดดตบ
ใช่
ลูกขุดโอ้มันก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่อย่างที่บอยพูดมาเนี่ยก็คือจังหวะเนี่ยก็คือถ้าเราคนดูวอลเลย์บอลนะเกมก็คืออ่ะสตาร์ทมาคือเสิร์ฟ
อ่า อ่า
ฝั่งตรงข้าม
อ่า
รับเสิร์ฟเซต
อ่า
ตบเราต้องรู้ก่อนว่าเออ คือกฎของ FIVB เนี่ย การทำงานเนี่ย เซตแรก คุณจะต้องมีภาพประมาณ 5-10 ภาพโหลดขึ้นไปในเว็บไซต์เขาละเพราะว่า
อ๋อเหรอ อุ๊ย ทันทีเลยเหรอพี่
ต้องทันที
หมายความว่า เซตแรก25แต้มปึ้ง ต้องอัพขึ้นเลย
ต้องมีภาพละ
10รูป
10 5-10 รูปอย่างน้อยเพราะว่าสมมุติว่า
โอ้มันก็ยากอยู่นะ
จบเกมปุ๊บเนี่ยคนทั่วโลกเขารอ ใช่ไหมเขารอภาพอย่างอ่ะเราสังเกตสื่อไทยไม่ว่าจะเป็นสื่อเนี่ยเขาจะรอทำเป็นสกอร์เป็นภาพขึ้นมาแล้วกับอินโฟกราฟิกเพราะฉะนั้นเราต้องมีภาพพวกนี้ทั้งสองทีมเลย
อ๋อ สื่อรอ อืม อืมอืม
ทั้งสองทีม อย่างสมมุติว่าทีมไทยแข่งอ่ะเราก็รู้ว่าเราก็ต้องโฟกัสทีมไทยด้วย
อ่า
แล้วก็โฟกัสทีมคู่ต่อสู้ด้วยทำ
แสดงว่านอกเหนือจากฝีมือจังหวะในการที่เราจะถ่ายแล้วเนี่ย ถ้าฟังแบบนี้เนี่ยพี่ก็ต้องรู้จักนักกีฬาตัวเด่นๆของแต่ละประเทศหมด ต้องทำการบ้านหมด
ใช่ ต้องทำการบ้านคือเราเป็นช่างภาพเนาะมันจะมี press
อ่า
media press คือหัวหน้าเราอีกทีเป็นนักข่าวเป็นโซเชียลมีเดียเขาจะบอก
อ่า อ่า อืม
คือในระบบของเว็บไซต์ใน FIVB อ่ะมันจะมี
อ๋อ
High Score ถ้าเราดู เขาจะเล่น High Score ปุ๊บมันจะ
อ๋อ
real time เลยอ่ะฝั่งนี้
อ่า
High Score เราก็ต้องจับคนที่เป็น High Score
โอ้
เออนั่นแหละมันคือ เผื่อเขาจะเอามาเล่นอย่างหัตถยาใช่ไหมเรารู้เราเวลาเราทำงานปุ๊บเราก็ต้องเช็คสกอร์ด้วยตอนนี้ทีมไหน
ประสบการณ์แล้ว อ่า
ทีมนำสมมุตินะทีมจีน
อ่า
ชนะทีมเนเธอร์แลนด์แต่ว่าเนเธอร์แลนด์เบอร์
ค่ะ
26 ได้ high score
อ่า
เนี่ยเราก็ต้องเก็บ high score ของเนเธอร์แลนด์ถึงแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะแพ้ก็ตามไม่
แพ้ คือเราก็ต้องรู้วิธี
เรา ก็ต้องเอาเก็บ high score เผื่อว่าโซเชียลมีเดียเขาก็จะมาเล่นเล่นพวกนี้
โอ้โห แสดง action ดีก็ต้องถ่าย
อ่า
high score ก็ต้องเก็บ
ใช่
emotional หมายความว่านักกีฬากอดกันนักกีฬาดึงกับล้มแล้วลุกขึ้นมา
อืม
แล้วก็กองเชียร์อีก
ใช่โอ้โหมันคือมันต้อง
เยอะไปหมดเลย
manage เลยอะ manage ว่าภายในหนึ่งเกมเนี่ย ในหนึ่งแมตช์เนี่ย สมมุติว่า3-0เนี่ยโอ้โหมันยากสำหรับเราละเพราะเรา
โอ้ ย อ่า
manage ไม่ทันบางทีมันเร็วอะ 3-0ใช่ไหมอ่ะถ้า3ชนะ3-2
อ่าอ่าอ่า
3-1 3-2นี่ยิ่งดี เรามีเวลา manage ทำ
ปั้นปั้นอ่า
ปุ๊บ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 เราจะเอาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแรกๆนี่เครียดเลยทำงานไม่ทัน
อ่า อืม
แรกๆนี่ก็จะแบบเครียดนิดนึงแต่ตอนนี้โอเคอยู่ตัวละทำมาก็นานแล้วเราก็อยู่ตัวละ
อืมนี่คือลูกประสบการณ์ทั้งหมดให้อยากให้พี่เอ็ดดี้เล่าว่า มีไหมภาพที่มันโอ้โห มันถูกไวรัลมันถูกเอาไปใช้เยอะๆอ่ะอย่าง มาเก๊าคราวนี้
อืม
ระดับ top มาหมด บราซิลมีกาบี้
อืม
จีนก็มีตัวเขา
อืม
แต่ละประเทศญี่ปุ่นมีโกกะมีแต่โอ้โหอย่างเงี้ยเขาเอาไปใช้มีไหมภาพที่มันเป็นภาพที่เราภูมิใจมากกับภาพนี้พี่
เอาล่าสุดเลยถ้าภูมิใจนะก็คือแมตช์ไทย
อ่า อ่า
แน่นอนแมตช์ไทยที่ชนะโดมินิกัน
โดมินิกัน
ซึ่ง คนไทยก็รู้นะว่าโอเคเราก็แพ้มา4แมตช์เนาะ
อ่า
แล้วมาปลดล็อกกับแมตช์นี้แล้วก็เป็นถ่ายภาพหมู่อะ
เออ เออ
เป็นภาพแล้วก็อ
เอาภาพนั้นภาพนั้น
ยู่ใน แบนเนอร์ที่มาเก๊า China เนี่ยเป็นภาพคือช่างภาพเองอะ คือแบบ เราเป็นกลางเนาะแต่เราเชียร์ข้างสนามมันออกอาการเยอะก็ไม่ได้
อ่า <laughs> เราคนไทยเราคนไทยเหรอ
ทั้งที่แบบ แล้วแบบคนไทยแต่ออกอาการเยอะไม่ได้จริงๆนะเราบ
อ๋อรอจะกด
อกตรงๆตรงนี้เลยแบบว่าเฮ้ยแต่เราก็ต้องเก็บสภาพเพราะว่าเดี๋ยวคน
อ่ะ ดีใจดีใจแหละอยากจะกอดน้องอยากจะเข้าไปคุยกับน้อง
เออมันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยก็คือภาพหมู่นั่นแหละเป็นภาพที่แบบประทับใจมากสำหรับณตอนนี้นะ
อ๋อ อ่า
คือแบบโอ้ก็เป็นไวรัลโอ้โหกระจายแชร์กัน
ได้ถ่ายแล้ว โอ้คนเอาไปใช้เยอะแล้วอยากจะบอกนะคะใครที่ดู การคุยของเราอยู่นี่เขาเป็นช่างภาพระดับซุปตาร์นะคะ เวลานักกีฬาเดินผ่านเนี่ยเขาทักทายนะคะเพราะบางคนเนี่ยพี่อดีถ่ายมาตั้งแต่เขาโอ้เด็กๆเลยเนาะตอนนี้เขาอายุเยอะขึ้นมาอย่างเงี้ยคือเราอยู่กับเขามานานก็ถ่ายภาพกันเรียกกันได้รู้จักกัน
อ่าฮะ รู้จักกันฮะ
เขาก็จะขอภาพจากคนนี้เพราะว่านักกีฬาเวลาแข่งก็โฟกัสที่งานที่เกม
ครับ
แต่ว่าอยากได้ภาพสวยๆนี่คนนี้ ก็จะต้องแบบส่งภาพให้เขาบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
อืมครับ
ความสุขมันอยู่ตรงไหนพี่ความสุขของการถ่ายภาพวอลเลย์บอล มันอยู่ตรงไหนดูมันเหนื่อยนะดูมันแบบโอ้โห
แรกๆเนี่ยเหนื่อยพอทุกอย่างเนี่ยอะไรก็ตามเวลาเราทำงานเนี่ยพอมันต้องเราต้องรักในการที่เราทำงานก่อน
อืม อืม
ถ้าเรารักแล้วมัน passion อ่ะมันมีความหลงใหลในการที่จะทำงานเนี่ยพี่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำงานด้วยความสุข ถ้าเกิดว่าเรางานที่ไม่ใช่เป็นตัวเราที่เราไม่ชอบอ่ะ
อ่ะ
ทำไป1 ชั่วโมงมันก็เบื่อเร็วอันนี้มันสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วการถ่ายภาพและยิ่งเป็นกีฬาที่เราคลุกคลีมานาน
อืม อืมอืมอืม
ตั้งแต่แบบเรายังแบบเป็น
เด็กอะเนาะ
เป็นวัยรุ่นอะไรเราก็คลุกคลีกับพวกกีฬาเนี่ย
อืม
พอว่าพอเวลามันและยิ่งมันสร้างรายได้ให้กับเรา
อืม อ่าอ่า
และเป็นสิ่งที่เราชอบ มันก็เลยทำแบบ มีความสุขอ่ะ
อืม
อืม
เมื่อกี้พี่พูดคำว่ารายได้การเป็นช่างภาพที่อยู่ใน list top ของ วอลเลย์บอลโลกมาให้มาถ่ายเนี่ยรายได้เขาจ่ายยังไง
ก็เป็นดอลลาร์จ่ายเป็น US ดอลลาร์
วิ รับเงินดอลลาร์เอ
<laughs>
อนี่ก็รวยรายได้ต้องเยอะเขาต้องแพงอะสิ
ก็ไม่ ก็ประมาณหนึ่งครับ
ก็ดีใช่ไหมก็คือรายได้ดี
ดีราย ได้ก็ใช้ได้ครับ
แต่ว่าแบกบนความรับผิดชอบ
ใช่ ก็มีคนพูดบอกว่าpay hard
เออ
ก็ต้อง work hard
เออเขาจ่ายเยอะอะเนาะ
อ่าใช่
เขาจ่ายเยอะมาก วันหนึ่งถ้าสมมติอย่างที่มาเก๊านี่วันละ3-4แมตช์
อย่าง2 วันแรกเนี่ย2แมตช์
วันนี้
แล้วก็หลังจากนั้นก็3แมตช์ตลอด
อ๋อ3แมตช์เท่านั้น3 แมตช์
ใช่ใช่
3แมตช์นี่ก็เหนื่อยลากแล้วนะแมตช์ละประมาณ3ชั่วโมงเท่ากับวันหนึ่งทำงานระหว่างรออีกก็เกิน10ชั่วโมงแล้วต่อวัน
ใช่ ใช่ อย่างวันเนี้ยแข่ง3แมตช์แมตช์แรกเนี่ยแข่งเที่ยงครึ่งใช่ไหม
อ่า
เราก็ต้องมาเตรียมละ
อ่า
9 โมงอย่างเงี้ยวันเนี้ย9 โมงกว่าเราก็ต้องมา
อ่า
set up อะไรเตรียมก่อนเตรียมความพร้อมเลยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าไปแบบฉุกละหุกอันนี้หมายถึงว่า4-5
เออ
ปีก่อนนะไปแบบฉุกละหุกทุกอย่างมันก็เวลามันเกิดปัญหาอะไรปุ๊บมันแก้
อืม อ่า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 
ไม่ทัน
อืม เราต้องเตรียมคอมพร้อมส่งเราต้องต่อไฟเราต้องพร้อมจะ
เราก็มา อ่า ใช่
ปึ้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็แบบพอมันเตรียมได้แบบล่วงหน้าก่อน2-3 ชั่วโมงแล้วทุกอย่างมันฟรีอะถ้ามันมีอะไรที่แบบว่าเกิดปัญหาแล้วก็ได้แก้ไขได้ก่อนที่งานจะเริ่มจริง
อืม ในฐานะที่เรารู้จักกันสิ่งหนึ่งที่พี่เอ็ดดี้เคยเล่าให้ฟังก็คือ mood ของภาพ ถ้าภาษาคนถ่ายรูปเขาเรียก preset เขาจะกำหนดมาว่าจะ dark dark หน่อยนะ
อืม
จะต้องเป็นแบบนี้อย่างปีนี้ Volleyball World FIVB กำหนดไหมครับว่า mood and tone ภาพของ VNL2024 มันจะต้องเป็น lighting มันจะต้องเป็นสีอะไร แต่ละปีไม่เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
โอลิมปิกก็จะแบบหนึ่งถูกไหมคะ
อ่าก็ปีนี้ 2024 ก็ยังคงเหมือนเดิม เหมือนปี
อืม
2023 แล้วก็ 2022
อืม เอาไม่เปลี่ยน
เหมือนเดิมปี ธีม dark เหมือนเดิม
อ๋อ dark
เราสังเกตที่อย่างที่ week แรกเนี่ยที่บราซิล หรือจะเป็นตุรกีอันเนี้ยหรือว่ามาเก๊าธีมจะเป็นสีมืดๆเข้มๆ
อ่า อ่า
ทุกๆ ปีอ่ะถึงแม้ว่าเราจะมีประสบการณ์มาแล้ว ทุกคนมีประสบการณ์มาแล้ว เขาจะมีการ brief มี meeting ออนไลน์ซูมกัน Microsoft
อ๋อ
ก่อนปุ๊บเนี่ย
ช่างภาพทั่วโลกต้องมาคุยกัน
ช่างภาพทุกคนที่ assign ไปใน VNL ปีนี้เนี่ย
อ่า ทุกทวีป
ก็จะ ทุกทวีปจะต้องมาซูมกัน แล้วก็จะมีdirector เขาก็จะมาบีบโอเค ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะ
อืม
นู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
preset ใช้ตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหก็ไม่ง่ายงานทั้งหมดเราเป็นช่างภาพเรามีผู้ช่วยไหมพี่
ไม่มีครับคนเดียวทำคนเดียว
ฮะ หมายความว่าถ่ายเสร็จกลับไปโหลดกลับไปโหลดก็คือแต่งรูปนิดหน่อยมันต้องแต่งแหละสีจังหวะต้องเลือก
ใช่ใช่ อย่างที่บอกไงว่าคือ ใน indoor เนี่ย แสงมันคงที่อยู่แล้ว
อ๋อ
เราต้องวัดแสงให้มันคงที่ เราจะ move ไปตรงไหนมันจริงๆ แล้วโฟกัสเนี่ยมันคือที่สนามสนามแสงมันคงที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อืม
preset เรามีอยู่แล้ว
อ๋อไม่ยากไม่ยากตรงที่ว่า
เพราะ
control แสงได้
ใช่ดังถ้าเกิดเราไปถ่าย beach อย่างเคยไปถ่าย beach เนี่ย
อ่าอ่า
beach เนี่ยบางครั้งเนี่ยแบบบ่ายสองบ่ายสามแดดมันเคลื่อน
แดด เปลี่ยนมุมอ่า
เปลี่ยนมุมไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องมาไอ้นั่นใหม่แต่อันเนี้ยแสงมันคงที่
อ๋ออ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเวลามาโหลดภาพปุ๊บเนี่ยมันก็ ใช้ preset ปุ๊บ sync มันปุ๊บปุ๊บรวดเดียวไปมันก็ง่าย
อืมแล้วพี่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าสนามที่เป็นแบบนี้เนี่ยมุมไหนจะสวยถ่ายจังหวะไหนจะสวย
อ่า คือเราต้องมาทำการบ้านก่อนหนึ่งวัน มาดูมุมเช็ค
สมมติวันนั้นที่พี่ถ่ายหัตถยากระโดดฟึ้งตบ บอลเร็วนะบี หลัง ไหลหลัง
อืม
หนึ่งกดเนี่ยกี่ภาพบันทึก กี่ภาพ
ไปเรื่อยๆเลย7-8ภาพ10ภาพรัวไปเลยปึ๊บ แล้วก็เอามาเลือกเดี๋ยวนี้มันง่ายเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันง่าย
โอ้โห เอามัน ง่ายทำไมรักวอลเลย์บอลไม่ไปถ่ายฟุตบอลไม่ไปถ่ายว่ายน้ำไม่ไปแบดมินตัน
จริงจริงๆก็ถ่ายมาก่อนนะฟุตบอลเนี่ยถ่ายมาก่อนวอลเลย์บอลบาสเกตบอลตะกร้อเนี่ยถ่ายมาก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราอยู่แกรนด์สปอร์ตใช่ไหมแกรนด์สปอร์ตสนับสนุนเสื้อผ้า
อืม เออ เออ อ่า เยอะ
เราก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายแต่ตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าแกรนด์สปอร์ตสนับสนุนสมาคมวอลเลย์บอลและเราก็เหมือนเราได้ถ่ายวอลเลย์บอลมากกว่าไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์มันรู้สึกสนุกกับกีฬาอันเนี้ยจริงๆ
อืม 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 อ่า ไม่ร้อนไม่ร้อน
กีฬาอันอื่นก็โอ้ย beach ร้อนนะครับ
ก็ใช่ไงไม่ร้อนไงพอวอลเลย์บอลอันเนี้ยมันอยู่ในฮอลล์ไง
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบถ่ายวอลเลย์บอลกีฬาอื่นก็อย่างเนี้ยก็ชอบนะแต่โอเคเราความใกล้ชิด
อืม อื
กับผู้บริหารตรงนี้แล้วมีโอกาสก็เลยจังหวะ
อ่า จังหวะจังหวะ จังหวะมาได้พอดี
ก็เลย เราก็เลยได้เข้าไปอยู่ตรงนี้
ไวรัลจากถ่ายโปแลนด์ คืออะไรเล่าซิว่าภาพนี้มันคืออะไร
ปีที่แล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ยังเป็นไวรัลอยู่นะ
เออ อ่า
คือจริงๆแล้วล่ะเอาจริงก่อนที่จะมาเล่าเรื่องอันนี้นะ
อืม
บอกเลยกะจะโพสใน Facebook ตัวเองแล้วว่า
อืม
หลังจากที่ทีมไทยแพ้มา4เกม
อ่า
วีคแรก
อ่า
พี่กะจะโพสแต่จะไม่โพสดีกว่าในความรู้สึกเลยนะบอกว่า แม้ว่าทีมไทยจะแพ้ในที่มาเก๊า
อ่า อ่า
กูก็จะถ่าย
อ่า
ภาพทีม
อ่า
เพราะว่าช่างภาพที่บราซิลอะ
ไม่ถ่ายเลย
ไม่มีภาพทีมไง
ไม่มีภาพทีมไทยเลย
คุณแพ้ก็ไม่มีภาพทีมไงจะแพ้ชนะกูก็จะถ่าย
ไม่แต่ปกติ ผมเห็นที่เอ็ดดี้ตลอดมันคือถ่ายทีมชนะก่อนเสร็จแล้วก็ไปรวมถ่ายทีมแพ้ถ้าเขาไม่กระจายไปก่อน
ใช่ พอกลับมาอันเนี้ยพอมาถึงคำถามไอ้ที่โปแลนด์เนี่ยเราก็ต้องถ่ายทีมชนะก่อนนึกออกป่ะโอเคอย่างโปแลนด์กับทีมไทยเนี่ย
อืม อ่า อ่า
เราก็ถ่ายทีมโปแลนด์ก่อน
ถ้าโปแลนด์ชนะก็ต้องถ่ายโปแลนด์ก่อน
ใช่แล้วทีมโปแลนด์ชนะเราก็ถ่ายพอถ่ายเสร็จปุ๊บ เราก็
ไม่กี่วิหรอก
รีบไปถ่ายทีมไทยแต่เราก็เตรียมไว้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวรอพี่นิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายทีมไทยนะ
อืมอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าอย่างนี้ โซเชียลนี่นะบางทีมันไปตัด ช็อตเล็กๆอ่ะ
อืมอืม
แล้วโปแลนด์มันก็อ้าวเฮ้ยวิ่งไปไหนวะอะไรเงี้ยจริงๆเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า เราถ่ายโปแลนด์เสร็จแล้วเราจะวิ่งไปถ่ายไทยทีม
และ action ของโปแลนด์มันก็มันเสริมไอ้คลิปนั้นด้วยกันเฮ้ย
งง อ้าวทำไมเสร็จแล้วเหรอทำไมเร็วจังเลย
action ไปเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างนี้ไงมันก็เลยเป็นมีมไปตรงนั้นเลยจริงๆ
เพราะจริงๆเข้าใจแหละว่าเราต้องถ่ายทั้งสองทีมแต่อย่างที่พี่บอกว่าที่บราซิลเขาก็ไม่ถ่ายเขาก็ไม่ได้ถ่ายทีมแพ้เลยเขาถ่ายแต่ทีมชนะเนาะต้องบอกว่าเราต้องภูมิใจ ในคนไทยเนาะ เป็นคนไทยที่เรียกว่าหนึ่งเดียว ในการเป็นช่างภาพวอลเลย์บอลระดับโลกใช้คำนี้แล้วกันระดับโลก อยากพูดอะไรกับ แฟนๆไหมที่ แน่นอนว่าตามเพจพี่อยากได้ภาพจากพี่เอาภาพจากพี่ไปใช้แล้วคนเขาก็ชื่นชมในฝีมือในการถ่ายภาพที่มันสวย
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสมาทำงานในด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ของแกรนด์สปอร์ตผู้ใหญ่ของสมาคมวอลเลย์บอลนะครับและที่สำคัญนะครับขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับที่ คอย support นะครับช่วยแชร์ภาพนะครับ save ภาพของนักกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาของไทยนักกีฬาของต่างประเทศนะครับก็ยังไงฝากเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับอย่าดราม่ากันเยอะเลย
อืม
นะครับจริงๆผมเห็นใจนักกีฬา มากๆเลยนะครับก็ฝากเชียร์ไทยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับก็ต้องเชียร์ไทยนะเราคนไทยนะครับ
อืมอืมอืม หลายคนไม่รู้เวลาอยู่ในสนามเราจะรู้เลยว่าเราดูถ่ายทอดนะมันอีกแบบหนึ่งในสนามเราจะเห็นโอ้โหแรงกดดันหรือว่าจังหวะในการเล่นมันเร็วมากขอบคุณพี่เอ็ดดี้มากเลยวันนี้มาแชร์มาคุยแล้วก็มาเล่าถึงความยากในการทำงานเนาะซึ่งมันยากแน่ๆบางทีนี่ขึ้นไปนู้น
ครับ
บนหลังคาเพื่อจะไปถ่ายมุมแบบ bird eye view อย่างเงี้ยเขาก็ไปบอกโอ้พี่ถ่ายเองเลยเหรอบอกโอ้ต้องพี่ต้องปีนขึ้นไปก็ต้องมีมุม beauty shot ต้องมีมุมแบบสวยๆเนาะ
เดี๋ยว final ที่กรุงเทพเจอกันมุมนี้ต้องมีอยู่แล้ว มุมขาย
มุมขายก็คือขึ้นปีนขึ้นไปบน indoor stadium มุมประจำ
ครับ
รู้ทางขึ้น
รู้ทางขึ้น
รู้ทางขึ้นขอบคุณพี่เอ็ดดี้มากเลยแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะตามเพจพี่เอ็ดดี้แล้วก็ตามดูภาพสวยๆเนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ